ที่อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นายวันชัยจันทร์พร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีมอบขาเทียมพระราชทานให้กับผู้พิการ โดยมีนายแพทย์ทวีรัตน์ศรีกุลวงศ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มิสเตอร์จุ๊บแวนสแปนดอง นายกสโมสรโรตารี่หมากแข้งภาค 3340 คุณวิวัฒน์พิพัฒน์ชัยศิริ อดีตผู้ว่าการภาค 3340 สโมสรโรตารี่สากล พร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี นายแพทย์วิวัฒน์พันธ์พานิช รองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกล่าวว่า มูลนิธิขาเทียมก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2535 เพื่อทำขาเทียมให้แก่คนพิการขาขาดไม่เลือกเชื้อชาติหรือศาสนา โดยไม่คิดมูลค่า การออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 158 เพื่อให้คนพิการขาขาดในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้มีขาเทียมที่ดีสวมใส่ สามารถช่วยเหลือตนเองไม่เป็นภาระต่อครอบครัวและสังคม พร้อมทั้งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีคนพิการมารับบริการทั้งสิ้น 134 คน โดยมีสาเหตุการตัดขาเป็นโรคเบาหวานและหลอดเลือดร้อยละ 49 อุบัติเหตุจราจรร้อยละ 43 อุบัติเหตุอื่นๆร้อยละ 6 และพิการแต่กำเนิดร้อยละ 2 ค่ะ ซึ่งการออกหน่วยครั้งนี้ค่ะยังมีการฝึกอาชีพเลี้ยงไก่ไข่ให้คนพิการขาขาดจำนวน 23 คน พร้อมมอบไก่และอุปกรณ์ในการเลี้ยง การฝึกอบรม ยกระดับฝีมือช่างทำขาเทียมจำนวน 15 คน การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ มูลนิธิขาเทียมได้รับความช่วยเหลือและความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ